แล้วหนูมารอหลวงตาแต่กี่โมงลูก
ตั้งแต่
แต่กี่โมง
<laughs> ยายปลุกหนูมาแล้ว
อ๋อยายปลุกหนูตั้งแต่เช้าเลยเหรอลูก
ค่ะ ค่ะ
แล้ว มันมีตัวเล็กเนี่ยอันนี้ชื่อนำโชคนะครับตัวนี้มาโอ้โหมันมาชอบเดี๋ยวอย่าวิ่งออกไปนะลูกนะ ตอนนี้เรียนปไหนแล้วครับตอนเนี้ย
ป.4 ค่ะ
ป.4แล้วทำไมถึงมารอหลวงตาเหรอลูก
ยายให้มารอค่ะ
ยายให้มารอปกติหนูเคยไปกราบพระไหม
เคยค่ะ
เหรอแล้วยายรู้จักว่าหลวงตาจะมาเหรอลูก หรือใครรู้หรือหนูรู้
ยายดูค่ะ
อ๋อยายรู้แล้วเนาะแล้วหนูไม่รู้เหรอ
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้โอ้โหหลวงตาเขาไปลงแชร์ในเฟซเยอะเลยแชร์ในเฟซใน YouTube ในไลน์อะลูกเยอะ เคยดูไหม
ไปเรี
เคยดูค่ะ
ยกแม่มาได้แล้วป่ะ
อืม
มาแล้ว
เคยดูไหมแต่ไม่ได้ดูหลวงตาใช่ไหม
เคยดูค่ะเคยได้ยิน
อืม เคยได้ยินอยู่หลวงตาอะไร
บุญชุ่ม
หลวงตาบุญชื่น บุญชื่น <laughs> อันนั้นหลวงอะไรเขาเรียกอะไรหลวงปู่ใช่ไหม หรือหลวงตาบุญชุ่ม บุญอันนั้นอยู่ภาคเหนือ อันนี้อยู่อีสาน หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธท่านเดินธุดงค์เท้าเปล่าไม่รับปัจจัย ไม่ใส่รองเท้านะ นอนเนี่ยไม่มีมุ้งไม่มีหมอนไม่มีกดเลยไม่มีผ้าห่ม ท่านนอนเฉยๆเดี๋ยวหนูเปิดดูใน YouTube นะลูกนะ
ค่ะ
แล้วก็จะได้บุญเยอะๆเห็นคนทำบุญเยอะๆอันนี้เอาอะไรมาถวายหลวงตาบ้าง
ก็เอามาม่าแล้วก็
มีมาม่า มีนม มีน้ำ
ค่ะ
มีน้ำ มีอะไรอีก
แล้วก็มีขนม
มีขนมด้วยหลวงตาท่านจะฉันขนมเหรอ ฮะ หลวงตาท่านฉันขนมเหรอท่านชอบขนมไม่รู้แล้วไงหลวงตาชอบขนม ฮะ <laughs> เดี๋ยวก็มาถึงแล้วเดี๋ยวคุณ
ปู่เคาะหัวหน่อยพี่
อันนี้จะปูให้คุณแม่ใช่ไหมคุณแม่จะปูให้หลวงตาเหยียบไหมหรือว่ายังไง
หลวงตาจ้ะ
พี่นันปูหน่อยอันนี้มีญาติธรรมยกไว้เดี๋ยวพี่เขาจะยกให้เดี๋ยวมาไม่ทัน เดี๋ยวนะ ยกเก้าอี้ก่อนครับเดี๋ยวอันนี้ช่วยจะได้บุญด้วยกันเนาะ โอเค ครับนี่ ตัวลูกสาว พี่นันพับครึ่งก็ได้พับครึ่ง
นี่แล้วยาวๆเลยพี่
พับครึ่งยาวๆพับ
ตรงนี้มันมีอีกเยอะพี่
เอาพับซ้อนกันอย่างเงี้ยพับซ้อนนี้พับเข้ามาพับเข้ามาอย่างนี้เลย โอเค ได้ไม่ปิว อันนี้ช่วยคุณแม่
อันนี้ไม่ได้ให้ปู่เคาะหัวเลยเดี๋ยวจะขอให้ปู่เคาะหน่อย
ครับ คุณแม่มีลูกกี่คนครับเนี่ย
สี่คน
ตัวนี้เป็นหลานหรือเป็น
หลาน
หลานเหรอ
ลูกคนที่สอง
อ๋อน่ารักจังเดี๋ยวจะชวนไปเดินตามหลวงตาธุดงค์เดี๋ยวก็กลับ เนาะ
ยังหลานอีกสองคนเนี่ย
เนอะ
เสร็จหลานก็
หลานดื้อไหมหลานคนนี้ดื้อไหมยาย
ไม่ลองทำ
ไม่ดื้อเหรอ
จ้ะ
มาแล้วหลวงตามาแล้ว เดี๋ยวจะนั่งข้อหัวใกล้ๆอันลูกสาวก่อน เดี๋ยวจะชวนไปเดินธุดงค์กับหลวงตาด้วย อันนี้ยกไว้นะลูก นี่ยกได้ ยกเนี่ยนี่ลูกสาวผม
ขยับขึ้นไปอีกนิดครับขยับขึ้นไปอีกนิด ขยับขึ้นไปอีกนิดนะครับขยับไปนิดนึงอ่ะพอแล้วครับพอ
ขยับมาลูกขยับมา โอเค แล้วก็ยกอย่างนี้
สบายนะครับ
ยกเวลาเหมือนหลวงตาก็ยกนี้นะลูกนะ
อาจารย์แนะนำ
สาธุ สาธุ
สองรอบแล้ว
ครับครับสาธุครับ
อันนี้เอาน้ำไปเป็นน้ำมนต์ขวดครับเอาน้ำไปด้วย
อันนี้เอานมไปลูก
ที่เหลือวางไว้ก็เอานมให้เด็กไปปู่แล้ว
เอานี่ไว้นี่เอานี่เอาไว้เลยเอา
ตาให้เห็นไหมหลวงตาใจดี
นี่ไว้เขาเก็บ เราต้องหา
ครับสาธุครับสาธุอนุโมทนาบุญนะ แข็งแรงนะลูกนะ ดูแลคุณยายเลี้ยงคุณยายนะลูกนะ
ป้าเลยนะคะ ป้าห่อแล้วเข้าไปสวรรค์ไปข้างล่างนะคะ
ครับก็เมื่อกี้ก็หลวงตาได้ข้อหัวกับ น้องตัวเล็กนะครับนี่อันนี้ชื่ออะไรนะตัวนี้นำโชคเหรอเป็นไงหลวงตาข้อหัวแล้วเป็นไงลูกข้อดังไหมแรงไหม แรงอยู่ดังป๊อกเลยเรียนหนังสือเก่งนะลูกนะ สาธุลูกอยู่ในศีลในธรรมด้วยลูกเด้อ เดี๋ยวตามไปละสวัสดีครับสวัสดีครับ